สำหรับโลกฟุตบอลณปัจจุบันครับเรามักจะได้เห็นแข้งบรรดาดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาใหม่มากมายหลายต่อหลายคนครับแถมแต่ละคนที่ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ณปัจจุบันครับพวกเขามีวัยเริ่มต้นตั้งแต่ 16 ปีเท่านั้นเองและการประกาศรายชื่อล่าสุดของทีมชาติสเปนครับก็ได้มีแข้งดาวเด่นคนใหม่ต่อจากลามิน ยามาลก้าวขึ้นมาอีกแล้วล่ะครับซึ่งแข้งคนดังกล่าวครับก็คือทางด้านของเปา คูบาร์ซี่นั่นเองแหละครับ อย่างที่ทราบกันดีครับว่าการประกาศรายชื่อล่าสุดของเทรนเนอร์ทีมชาติสเปนอย่างหลุยส์ เดลาฟูเอนเตพวกเขาครับได้ทำลายสถิติกองหลังแนวรับที่มีอายุน้อยที่สุดที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนของเซร์จิโอ รามอสลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและก็แน่นอนครับว่าคนดังกล่าวนั้นก็คือเปา คูบาร์ซี่แนวรับวัยเพียงแค่ 17 ปีจากทาง FC บาร์เซโลนาหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดพอเขาสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทางบาร์ซ่าได้อย่างต่อเนื่องหลังจากที่แข้งตัวหลักภายในทีมกำลังประสบปัญหากับอาการบาดเจ็บแถมเมื่อไม่นานมานี้ครับเขาเพิ่งจะได้รับคำชมจากเทรนเนอร์ของบาร์ซ่าอย่างชาบี้ เอร์นันเดสที่ได้ออกมากล่าวชมถึงความนิ่งเกินวัยและการตัดสินใจที่เฉียบคมของเขาซึ่งหากนับที่ผ่านมาครับหลังจากที่ตัวเขาติดทีมชาติสเปนชุดเยาวชนไปทั้งหมด3ระดับเขาก็ได้แทรกตัวเองจากชุดเยาวชนชุด U17 ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมชาติสเปนทันทีซึ่งหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้เปา คูบาร์ซี่ติดทีมชาติในครั้งนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นกุนซือของทีมชาติสเปนอย่างเดลาฟูเอนเตเพราะนี่คือหนึ่งในกุนซือที่มาจะให้โอกาสแก่ดาวรุ่งในแผนการทำทีมของเขาเพราะก่อนจะถึงในรายของคูบาร์ซี่เขาเคยให้โอกาสกับทางด้านของลามิน ยามาลลงสนามให้กับทัพกระทิงดุโดยวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นซึ่งณตอนนี้ทางด้านของเปา คูบาร์ซี่เขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดอันดับ 3 ที่ติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ตามหลังเพื่อนร่วมทีมอย่างยามาลและกาบีและอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นหากนับเฉพาะทีมชาติสเปนเขาก็เพิ่งจะทำลายสถิติเดิมของเซร์จิโอ รามอสที่เป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ติดทีมชาติสเปนที่ทางรามอสเคยทำไว้ในวัยเพียงแค่ 18 ปีในช่วงเดือนมีนาคมของปี 2005 นั่นเอง และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ